ปทุมธานี นายกมานิตย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ ณ วัดบัวหลวง หมู่ที่ 3 ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายมานิตย์ แก้วพวง นายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาทำความสะอาด ล้างพื้นศาลาการเปรียญ ล้างโบสถ์ ล้างลานวัด ปรับภูมิทัศน์ เก็บขยะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 โดยมีพระครูสมุห์พนา ถาวรธมฺโม เจ้าอาวาสวัดบัวหลวง คอยอำนวยความสะดวกพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน บ้านแพทย์ประจำตำบล และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน ทางด้านนายมานิตย์ แก้วพวง นายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่ ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล และประชาชนจิตอาสามาร่วมกันทำความสะอาด จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาทำความสะอาด ศาลาการเปรียญ โบสถ์ ล้างลานวัด ปรับภูมิทัศน์ ตัดกิ่งไม้ เก็บขยะให้สะอาดและสวยงาม ประจำเดือนสิงหาคม 2566 เนื่องจากทางวัดบางหลวง จะมีพิธียกช่อฟ้าและฉลองศาลาการเปรียญระหว่างวันที่ 11 จนถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2566 พร้อมพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพญาครุฑ และได้รับเกียรติ นายสายัณ นบขำ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางมาเป็นประธานยกช่อฟ้าในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการของเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล และประชาชนจิตอาสาที่มาร่วมทำความสะอาดในครั้งนี้ด้วย สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนขอให้ทุกท่านที่มาร่วมทำความสะอาดในครั้งนี้ จงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป
สวัสดีครับ ผมนายมณิแก้วพวง วันนี้ได้มาทำจิตอาสาที่หมู่3วัดบัวหลวงหมู่3ตำบลเชียงใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีโดยมีผู้เข้าร่วมโดยผู้ใหญ่บ้านกำนันและก็เทศบาล สมาชิก สภาเทศบาล และชาวบ้านครับ
วันนี้มาทำจิตอาสาที่ไหนนะครับ
วัดบัวหลวงครับ
วัดบัวหลวงนะฮะเห็นว่าวัดบัวหลวงเขาจะมีกิจกรรม อีกไม่ช้านี่เป็นงานอะไรครับท่านนายกครับ
งานยกช่อฟ้าครับ
อ๋อยกช่อฟ้านะครับประมาณวันที่เท่าไหร่นะ10ป่ะ
วันที่10
อ๋อครับวันนี้เลยทางเทศบาล ตำบลเชียงรากใหญ่ก็เลยมาทำความจิตอาสาในวันนี้
ครับครับ
อ๋อสุดท้ายนี้ขอบคุณผู้ที่มาร่วมกิจกรรมหน่อยได้ไหมครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน
ครับ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่าน รวมถึงชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือมาช่วยทำจิตอาสาในครั้งนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ
สหรัฐแก้วตา ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน